เรื่องจริงผ่านจอ วันที่ 3 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันคนพิการสากล เพื่อตระหนักถึงศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ของคนพิการ พร้อมนำไปสู่การดำรงชีวิตด้วยการพึ่งพาตนเองมากที่สุด ซึ่งวันคนพิการสากลปีนี้ตรงกับวันที่รายการของเรากำลังออกอากาศพอดีครับ ทางรายการจึงคัดเลือกหนึ่งในเรื่องจริงของเหล่านักสู้ผู้พิการมาให้ชมกัน จะเป็นเรื่องจริงเรื่องไหนไปติดตามชมครับ ตี 5ของทุกวันเป็นช่วงเวลาที่คุณกรานต้องออกไปตลาด เพื่อซื้อวัตถุดิบในการขายลูกชิ้น ซึ่งเป็นอาชีพหลัก หลังจากย้ายถิ่นฐานมาที่จังหวัดราชบุรี เดิมทีคุณกรานอาศัยอยู่ที่จังหวัดสระบุรี แต่ด้วยเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขาต้องตัดสินใจทำมาหากินที่ต่างถิ่น เรื่องราวชีวิตของคุณกรานที่จะได้ชมต่อไปนี้ ถือได้ว่าเป็นแรงผลักดันและกำลังใจที่ดีให้กับใครได้อีกหลายคนนะครับ
ตอนแรก
ช่วงแรกคุณกรานอดที่จะนึกถึงเรื่องราวในวันนั้นไม่ได้ เหตุการณ์วันนั้นมันยังคงฝังใจเขาอยู่ตลอด
ช่วงปลายปี51ครับ ขับมอเตอร์ไซค์ไปทำงานครับมันเป็นถนน2เลนอะ ปั๊มน้ำมันอยู่ฝั่งซ้าย เรามาฝั่งปั๊มแต่18ล้อเข้ามาฝั่งขวาเป็นเลนสวน ตอนนี้เราเห็นเขาชิดข้างซ้ายเราก็นึกว่าเขาจะจอดแต่เขาตีวงกว้างเข้าปั๊มเรามาทางตรง เราก็ไม่ทันได้เบรกครับ ก็ชนเข้าไปขาก็ขาดตรงนั้นเลย
อุบัติเหตุทำให้เขาต้องกลายเป็นคนพิการ การดำรงชีวิตของเขาเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ เขาต้องอาศัยเวลาหลายเดือนในการทำใจและลุกขึ้นกลับมาสู้ สู้กับความเป็นจริงอีกครั้งหนึ่ง เขาเริ่มฝึกฝนช่วยเหลือตัวเองทุกอย่าง เพื่อไม่ให้เขาเป็นภาระของใคร แล้วก็เริ่มหาอาชีพเพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเอง
มีซ่อมพัดลม แล้วก็เชื่อมประตูเหล็กดัด ประตูบ้านนะ ลูกกรงหน้าต่าง ก็คืองานเชื่อมที่ทำต่ำๆที่เราสามารถทำได้ เรารับเชื่อม แล้วก็พวกซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าหม้อหุงข้าวพัดลมอะไรพวกนั้นนะ แล้วก็จะเป็นพวกพ่วงเนี้ย ทำเริ่มแรกจากซื้อเขากิน ก็คุยพอเริ่มสนิทเขาก็ไปขอเขาขาย แล้วก็เขาก็ให้ยืมรถมา ตอนแรกเขาก็จะไม่ให้ขายเขาบอกว่าจะขายได้เหรอเราก็ ขอรถเข้ามาคันหนึ่งเขาก็ให้รถมาพอเรามาดัดแปลงเสร็จเราขายวันแรกขายหมดหลังจากนั้นเขาก็ให้ขายมาตลอดเลย มันเป็นอาชีพเดียวที่เราพอจะทำได้แล้วเพราะความพิการของเราสามารถไปทำงานโรงงานหรือว่าไปยืนทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่เราสามารถขับรถตระเวนขายของได้ด้วยมืออย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องใช้ขา
อาชีพขายลูกชิ้นเป็นช่องทางที่คุณกรานเล็งเห็นว่าเขาสามารถทำได้จึงได้ลองทำสุดท้ายก็เป็นอาชีพหลักในปัจจุบัน สูตรน้ำจิ้มลูกชิ้นก็ทดลองสูตรลองผิดลองถูกด้วยตนเอง
นี่ก็เป็นที่รู้จักของทุกคนแหละ
รู้จักครับแต่รู้จักในนามว่าเป็นการลูกชิ้นทอดแต่ส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่าขาขาด ส่วนใหญ่ลูกค้าจะไม่รู้ เพราะว่าผมไม่เคยถอดขาหรือว่าเดินนะลูกชิ้นไปส่งเขา พอเขาซื้อเสร็จแล้วเขาก็จะเดินมาที่รถ ก็ต้องใส่สายรัดด้วยครับ เพราะว่ากันตัวเราตกจากรถครับ
10:30 เริ่มเวลาที่คุณกรานออกจากบ้านและตระเวนขายลูกชิ้นในเส้นทางที่คุ้นเคย รถขายลูกชิ้นคันเดิม กับชายใส่กางเกงขายาวคนเก่าเป็นภาพที่คุ้นตาของลูกค้าประจำที่อุดหนุนลูกชิ้นคุณกรานทุกวัน บางคนไม่รู้เลยว่าคุณกรานคือผู้พิการที่ไร้ขาทั้งสองข้าง แต่ก็มีหลายคนเริ่มรู้จากโลกออนไลน์ทำให้เกิดความทึ่งและศรัทธาต่อตัวคุณกราน เวลาตั้งแต่ 10:30 จนถึง 5 โมงเย็นคุณกรานก็ขายลูกชิ้นหมดเกือบทุกวัน รวมๆแล้วก็ประมาณ 400-500 ไม้เลยทีเดียว
ตอนที่ทำไม่ได้เนี่ย ลำบาก ตอนที่ทำไม่ได้ลำบาก คือท้อ จากคนที่เคยมีครบ32พอเราไปเห็นคนมีขาบางทีเรานึกย้อนกลับมาในวัยของเราที่เรา กำลังมีขาอยู่ มันก็ทำให้เราท้อเหมือนกัน กว่าจะทำใจได้ก็สักพักหนึ่ง หลังจากเรามาดูทีวีดูรายการทีวีอะไรพวกนี้ ก็จะมีกลุ่มคนพิการที่มาให้กำลังใจเงี้ย เราก็จะดูคนที่เขาหนักกว่าเรา ให้กำลังใจทุกคนเลยก็คือผมจะทำคลิปลง ให้กำลังใจคนที่กำลังท้ออยู่หรือว่าคนที่กำลัง สิ้นหวังกับอาชีพตัวเองหรือว่าคนที่แบบไม่ประสบความสำเร็จเงี้ยอยากให้ลุกขึ้นสู้ใหม่สถานภาพร่างกายเราพิการเรายังสู้มาถึงขนาดนี้แล้ว ก็อยากให้พี่ๆที่มีครบ32ที่กำลังท้อแท้อยู่ ที่หมดหวังกับชีวิตอยากให้ได้สู้เหมือนผมอยากให้สู้ไปด้วยกันเลยครับ
ถึงแม้ร่างกายของคุณกลานจะไม่ปกติ ชีวิตต้องก้าวข้ามช่วงเวลาที่แสนลำบาก กว่าที่เขาจะกลับมาใช้ชีวิตแบบคนปกติได้ ไม่ใช่เรื่องง่าย คุณกรานจึงอยากจะให้กำลังใจกับอีกหลายๆคน ที่รู้สึกท้อแท้ เจอทางตันในการใช้ชีวิตให้กลับมาสู้อีกครั้ง ด้วยการถ่ายทอดสดเรื่องราวชีวิตประจำวันของตัวเขาเอง
อยากให้เห็นค่าของคนพิการอะไรพวกนี้ครับ เพราะว่าบางทีคนพิการเขาไม่ได้อยากเป็น เหมือนผมเนี่ยผมไม่ได้อยากเป็นแต่พอวันหนึ่งเรามาเป็น ก็อยากให้คนที่ครบ32มองเรา ในแง่มุมที่ดีหน่อยอะไรเงี้ยเพราะมันมีหลายแง่มุมที่คนที่มองเรา ใช่บางคนเขามองเราว่าเรามาขอตังค์หรืออะไรเงี้ยแต่คนพิการส่วนใหญ่ เขาไม่จำเป็นเขาจะไม่ต้องไปขอแต่เพียงแต่ว่าแค่หยิบยื่นโอกาสให้เขาได้มีอาชีพทำมาหากิน เขาก็พร้อมที่จะสู้กับความพิการของเขา ก็คนส่วนใหญ่เขาจะมองคนพิการว่า ไม่มีประสิทธิภาพแล้ว ศักยภาพไม่มี ทำงานได้ไม่เต็มร้อย แม้กระทั่ง 30% ก็ยังไม่ถึง จะหยิบยื่นงานให้ทำก็กลัวจะทำไม่ได้เลยครับแต่คุณลองเอางานให้เขาทำ เขาอาจจะมีศักยภาพ เทียบเท่ากับคนปกติเลย แต่เพียงแต่ว่าเขา ร่างกายการเคลื่อนไหวเขาไม่ค่อยสะดวกเหมือนคนทั่วไปเท่านั้นเลย
เรื่องจริงผ่านจอ